ชลบุรี กระทุ้งรัฐเร่งเปิดประเทศคนจากต่างประเทศเข้าจังหวัดมีแต่คนกลับบ้านไม่ค่อยมีนักท่องเที่ยวในนี้เขาบอกว่าส่วนใหญ่นักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวจริงๆเนี่ยเขาจะไปลงภูเก็ตกันมากกว่า ชลบุรีเซ็งคนมาจากต่างประเทศมีแต่คนกลับบ้านหมายถึงทั้งคนไทยด้วยรู้สึกจะอยู่แถวชลบุรีกันเยอะแล้วก็คนจากต่างประเทศที่เข้ามาที่ชลบุรีก็มีแต่คนที่มาซื้อบ้านซื้อคอนโดอยู่ชลบุรีที่กลับเข้ามาทั้งนั้นไม่ค่อยมีนักท่องเที่ยวเลย ฉะนั้นไอ้ตัวเลขที่ได้มาเยอะๆเนี่ยก็ไม่เยอะเท่าไหร่นะจริงๆแล้วล่าสุดได้กุมภาต่อมาถึงต้นมีนาได้ 400,000 กว่าคนเนี่ยคือต้องมาดูจริงๆว่าใครได้กลายเป็นว่าภูเก็ตนั่นแหละได้ไปเยอะ ก็ในเมื่อพูดถึงภูเก็ตแล้วเนี่ยขอแชร์สไลด์นี้นะครับ ภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์สร้างรายได้มากกว่า 50,000 ล้านบาทรายได้นะครับไม่ใช่กำไร สร้างรายได้มากกว่า 50,000 ล้านบาท จากไหนเดือนเดียวเหรอเปล่าตั้งแต่เริ่มต้นตั้งแต่กรกฎาคมปีที่แล้วเดินหน้าต่อยอดโครงการท่องเที่ยวเชิงการแพทย์ ยกระดับไทยสู่ศูนย์กลางสุขภาพนานาชาติ Medical Hub ในอนาคตโอ้โห ก็คือสรุปว่าภูเก็ตนี่เชิดหน้าชูตามากแต่สิ่งหนึ่งที่เขาไม่เคยบอกเลยคือ ทำไมยังมีอยู่ ภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์ทำไมยังมีอยู่ทั้งที่มันไม่ได้ดีกว่า Test and Go เลยออฟย้ำนักย้ำหนาอยู่ตั้ง5คืน Test and Go แค่คืนเดียวทำไมยังมีอยู่ขายใคร แล้ว 50,000 ล้านเนี่ยก็ไม่รู้ว่าต่ออะไรนะแต่ออฟก็เลยเชื่อว่าตั้งแต่เริ่มภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์มาจนถึงปัจจุบันก็ประมาณ9เดือนนะตั้งแต่กรกฎาคมปี64ถ้า9เดือนหาร 50,000 ล้านเนี่ยก็ประมาณ 5,000 กว่าล้านต่อเดือนถือว่าต่ำเตี้ยเลี่ยดินมากถ้าเทียบกับก่อนโควิดก่อนโควิดเคยสร้างรายได้ปีละ 400,000 กว่าล้าน อันนี้คือ9เดือน 50,000 กว่าล้านฉะนั้นก็ตีกลมๆ1ปีก็น่าจะประมาณเกือบๆ 70,000 ล้านเทียบกับ 400,000 ล้านก็ยังเทียบไม่ได้แล้วแถมว่า ยังบังคับอยู่7คืนอีกก็ไม่รู้ว่าถ้าให้เหลือ1คืนแล้วมันจะยังไง มันจะยังได้เท่านี้อยู่ไหม ครับตรงนี้ก็มาตามข่าวนะครับการท่องเที่ยวชลบุรีจี้รัฐคลายกฎเที่ยวไทยฟื้นปี67 เอาเคยแชร์ข่าวอันนึงว่าเม็กซิโกนะครับอันนี้หลังล่าสุดเลยนะครับเดือนเมษาเลยนะเขาบอกว่าแค่ช่วงเทศกาลอีสเตอร์อย่างเดียวเนี่ยเขาจะมีคนมาเที่ยวเมืองแคนคูนซึ่งเป็นเมืองชื่อดังที่สุดของการท่องเที่ยวของเขาเนี่ยน่าจะเทียบได้กับภูเก็ตของเรานั่นแหละ ถึง3ล้านคนแค่ช่วงอีสเตอร์อย่างเดียวคิดดูแล้วกัน ของเขาคือฟื้นแล้วก็เลยของเดิมไปแล้วของเราต้องรอถึงปี67ซึ่งก็ไม่รู้จะได้หรือเปล่าเพราะว่าฟื้นปี67เนี่ยมาจากลมปากของท่านรัฐมนตรีท่องเที่ยวซึ่งตั้งแต่มีโควิดมาเนี่ยประกาศตัวเลขอะไรออกมาเนี่ยผมจะเอานักท่องเที่ยว2ล้านคนให้ได้ภายใน6เดือนตั้งแต่ปลายปี63แล้วสุดท้ายก็คือมาศูนย์ แล้วประกาศมาอีกหลายรอบตัวเลขจะเอากี่คนกี่คนก็ไม่เคยสำเร็จ นี้จะฟื้นปี67ได้ซึ่งอีกเกือบ3ปีหรือเปล่าก็ไม่รู้ หลังเปิด Test and Go รอบ2ในช่วงพฤศจิกายน64ถึงกุมภาพันธ์65ไม่ใช่นี่พฤศจิกาก็คือรอบ1เอาเป็นว่าพฤศจิกาถึงกุมภาแล้วกันก็คือประมาณ4เดือน มีเข้ามาประมาณเกือบ 500,000 คน แต่สถานการณ์ท่องเที่ยวชลบุรียังคงเงียบเหงา ใครอยู่ชลบุรีครับเป็นไงคึกคักไหมหรือคึกคักเฉพาะบางวันที่เป็นวันหยุดเพราะว่าคนไทยที่มาเที่ยวเนี่ยไม่ในนี้ก็บอกนะไม่สามารถเทียบกับคนต่างประเทศได้เพราะว่าใช้จ่ายน้อยกว่าแล้วก็มากันเฉพาะวันหยุดด้วยซึ่งก็ไม่ได้แปลกอะไรคนไทยเขาก็มีโอกาสอยู่แค่นั้นเอง ก็ประเทศมันเป็นแบบนี้ นะก็คนหาเช้ากินค่ำกันเยอะมันก็ไม่มีทางที่จะเทียบกับนักท่องเที่ยวได้หรอกฉะนั้นเราต้องการให้มีนักท่องเที่ยวให้มันเยอะ ประธานสภาอุตสาหกรรมท่องเที่ยวชลบุรีบอกว่าตอนนี้ชลบุรีมีนักท่องเที่ยวเข้ามาเพียงเดือนละประมาณ 10,000 คน เทียบกับปี 62 จะบอกว่าเฉพาะพัทยานะครับก็ติดท็อป 10 ของโลกเหมือนกันนะเมืองท่องเที่ยวอ่ะปัจจุบันซากยังเหลือไหมครับเดือนละ 10,000 คนเนี่ยซากยังเหลือไหม คือท็อป 10 หรือเปล่าไม่แน่ใจแต่ว่าประมาณในท็อป 10 หรือประมาณอันดับ 10 กว่าแน่นอนนะอันดับต้นๆของโลกแน่นอนแหละชลบุรี ถ้าเทียบกับปี 62 นะครับ ก่อนโควิดเนี่ยช่วง high season เนี่ยน่าจะเป็นปลายปีต่อถึงต้นปีอ่ะอ๋อเนี่ยพฤศจิกาถึงมีนาคมเนี่ย เคยมีนักท่องเที่ยวเข้ามาวันละนะครับไม่ใช่เดือนละวันละ 700,000 ถึง 1 ล้านคนวันละโอ้โห เดี๋ยวแล้วเวอร์เปล่าเวอร์เปล่า อันนี้น่าจะชัดกว่ารวมทั้งปีมีนักท่องเที่ยวเกือบ16ล้านคนอ๋อถ้านับเฉพาะต่างชาติก็คือ9ล้าน8แสนคนโดยประมาณคนไทย6ล้านกว่าคน เอาเป็นว่าเขาเคยได้ต่างชาติมาเที่ยวปีละเกือบ10ล้าน และตอนนี้เหลือเดือนละหมื่นตกต่ำเป็นซากแค่ไหน แล้วก็รายได้เคยได้ในปี 2019 เนี่ย 276,000 ล้าน เป็นต่างชาติ 220,000 ล้านคนไทย 55,000 ล้านต่างกันถึง4เท่า ไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวก็ฟื้นของเราเป็นยอดนักอดทนอยู่แล้วจะรอฟื้นปี67ก็ได้ใช่ไหมประเทศเราเป็นประเทศที่เกษตรกรรม ไม่มีจะกินก็ไปเพาะปลูกเลี้ยงสัตว์ปลูกพืชกินเองก็ได้ฉะนั้นเราอดทนได้ฉะนั้นประเทศอื่นเขาจะนำเราไปแค่ไหนมันก็แค่ตัวเลขรายได้ของเราเนี่ยต่อให้ไม่เปิดอะไรเลยเราก็อยู่กันได้ใช่ไหมก็คือหมายถึงว่าบางคนอาจจะคิดแบบนี้ฉะนั้นก็เลยไม่จำเป็นต้องรีบเปิดหรอกเปิดไปเดี๋ยวตัวเชื้อก็เข้ามา เนี่ยแหละเดาไม่ถูกว่าถ้ามันตกต่ำกันไปเรื่อยๆเนี่ยแล้วผลมันจะเป็นยังไงแต่ว่าเคยมีคนบอกแล้วว่าถ้าเปิดท่องเที่ยวเต็มกำลังเนี่ย เศรษฐกิจจะดีคนไทยจะกินดีอยู่ดีมากขึ้นการจ้างงานหรือว่าภาคอื่นๆน่ะที่ไม่ได้เกี่ยวกับท่องเที่ยวก็จะฟื้นตัวตามท่องเที่ยวไปด้วย ก็หมายความว่ามันกระทบกันเป็นลูกโซ่เลยแต่เราไม่รีบหรอกนะครับเพราะว่าเราเป็นประเทศเกษตรกรรม คือเรียกได้ว่าอาศัยความโชคดีของตัวเองถามว่าเราเป็นประเทศเกษตรกรรมเพราะว่าพื้นที่ที่ดินเราน่าจะอุดมสมบูรณ์ใช่ไหม แต่วงเล็บถ้าขาดการดูแลมากๆก็ไม่อุดมสมบูรณ์นะแต่ว่าประเทศที่เขาแบบว่าเป็นทะเลทรายหรือว่า อย่างญี่ปุ่นเนี่ยเขาเป็นเกาะแต่ว่ามีภูเขาเต็มไปหมดเลยพื้นที่เพาะปลูกน้อยมากอย่างเงี้ยเขาจะมาพูดแบบเราได้ไหมอ่ะแสดงว่าเราโชคดีกว่าเขาใช่ไหมอ่ะ เราเป็นพวกโชคดีมหาโชคดีนะแต่ว่าตั้งแต่อดีตกาลเนี่ยเราก็อาศัยแต่ความโชคดีของตัวเองไงเราก็เลยไม่ค่อยดิ้นรนไงแล้วสุดท้ายก็คือเราก็อยู่ลังท้ายแล้วก็รอให้มีต่างชาติหรือใครที่เอาเทคโนโลยีเข้ามาฉะนั้นเราจะเป็นพวกใช้เทคโนโลยีเราจะไม่ได้เป็นพวกคิดเองเพราะว่าเราก็จะรอเขาเอาเทคโนโลยีมาให้ตลอด สรุปว่าความเสียดายของออฟเนี่ยก็คือ ว่าถ้าเราเป็นพวกขวนขวายด้วยแถมยังมีอะไรได้เปรียบกับเขามากมายด้วยเนี่ยเราน่าจะเป็นมหาอำนาจได้แต่เราก็ทำไม่ได้นะครับทำไม่ได้จริงๆอันนี้กลับมาที่ชลบุรีนะครับ เขาบอกว่าเราน่าจะเป็นจังหวัดเดียวที่นักท่องเที่ยวคนไทยและต่างชาติไม่ห่างกันมาก ก็ใช่เพราะว่าเป็นจังหวัดที่อยู่ใกล้เมืองหลวงด้วยไงแต่ในแง่รายได้มาจากต่างชาติถึง 75% รายได้จากคนไทยน้อยเพราะคนไทยอยู่สั้นและใช้จ่ายน้อยกว่า นี่คือตัวเลขจำนวนนักท่องเที่ยวนะครับ เอาแต่ดูแต่ต่างชาตินะครับก็ปี 62 เคยได้เกือบ10 ล้านพอปี 63 เนี่ยช่วง3 เดือนแรกยังเปิดได้อยู่ไงโควิดมาตอนประมาณปลายเดือน3ใช่ไหมก็เหลือประมาณ 1.5 ล้าน พอปี 64 เหลือ 30,000 มกรา 65 อย่างเดียวเหลือ 8,000 ก็แปลกมากๆว่าจังหวัดท่องเที่ยวอันดับ2ของไทยกลับกลายเป็นภูเก็ตทั้งที่ชลบุรีเนี่ยเขามีอะไรได้เปรียบภูเก็ตหลายอย่าง ก็คือสามารถเดินทางต่อจากสนามบินที่ใหญ่ที่สุดในประเทศอย่างสุวรรณภูมิได้แล้วก็ยังมีเกาะเกิดอะไรก็มีแถมยังอยู่มีหาดอะไรยาวแล้วก็อยู่ติดกับจังหวัดท่องเที่ยวทะเลอื่นๆอย่างระยองหรือเกาะช้างหรืออะไรพวกนี้ได้อีกแต่ว่าภูเก็ตเนี่ยเราเดินทางจากสนามบินเนี่ย นานอยู่เหมือนกันนะกว่าจะเข้าตัวเมืองนะ แล้วประเด็นที่น่าสนใจคือว่า อันนี้ไม่ได้พูด10อันดับนะครับแต่พูดแค่ว่า โอเคอันดับ1ที่เคยมาชลบุรีเนี่ยคือจีนแน่นอน คนเยอะอยู่แล้ว แต่อันดับ2คือรัสเซียเนี่ยเทมาชลบุรีอย่างเดียวนะหมายถึงก่อนโควิดนะ อันดับ2รองจากจีนเลยนะทั้งที่คนรัสเซียนี่มีแค่จำนวนประชากรแค่ 10% ของจีนแต่มาชลบุรีถึงล้านกว่าคนเกือบครึ่งหนึ่งของจีนเลย อันนี้น่าจะตั้งแต่หลังล็อกดาวน์รอบแรกนะจากโควิดนะมีนักท่องเที่ยวเข้ามาในชลบุรี 52,000 กว่าคนน่าจะหมายถึงต่างชาติอย่างเดียวเป็นตัวเลขที่น้อยมากเพราะปกติเดือนพฤศจิกาถึงกุมภาเฉลี่ยนักท่องเที่ยวอ๋อที่บอก 700,000 ถึง 1 ล้านคนต่อเดือนนะ แต่ว่าตอนนี้4เดือนรวมกันได้ 50,000 กว่าคนอ๋อ 50,000 ก็คือเป็นตัวเลข4เดือนล่าสุดที่ผ่านมาจากที่เคยได้เดือนละ 700,000 ถึง 1 ล้านฉะนั้นโดยปกติ4เดือนก็ควรจะได้ประมาณเกือบ3ล้านถึง4ล้านกลายเป็นเหลือแค่ 50,000 กว่าคน หลังจากรัฐบาลเปิดประเทศให้เข้านักท่องเที่ยวเข้ามาในรูปแบบ Test and Go Sandbox และ AQ ในช่วงพฤศจิกาถึงกุมภาจะบอกว่าจริงๆเขาควรจะได้เปรียบไม่ใช่หรือเพราะว่าตั้งแต่เราให้เข้าประเทศแต่วงเล็บเรายังเล่นกัก14วันอยู่เนี่ยการอยู่แบบ AQ คือกักตัว14วัน คือต้องกักอยู่แต่ในโรงแรมเนี่ย ก็สามารถมาชลบุรีได้ตั้งแต่ตอนนั้นแต่กลายเป็นว่าสุดท้ายแล้วก็มายังสู้ภูเก็ตไม่ได้ ครับที่เหลือตัวเลขเยอะไปหน่อยก็เลยขอข้ามมาตรงนี้ผู้ที่เดินทางเข้ามาในชลบุรีแบ่งออกเป็น 1. กลุ่มคนไทยกลับบ้าน 2. กลุ่มคนทำธุรกิจ 3. กลุ่มเดินทางมาหาครอบครัว <laughs> เดี๋ยว3กลุ่มนี้ไม่มีนักท่องเที่ยวเลยนะ 70-80% ไม่ใช่นักท่องเที่ยว หรือแม้แต่เหตุสงครามรัสเซียยูเครนมีการประชุมกับผู้ว่าท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยหลายครั้งภูเก็ตบอกว่า มีนักท่องเที่ยวรัสเซียตกค้างและยูเครนด้วยตกค้างอยู่ในภูเก็ต 3,000 คนส่วนชลบุรีขึ้นในระบบว่ามีประมาณ300กว่าคน ก็คือชลบุรีเขาแจ้งไปแค่300กว่า ก็เลยทางการท่องเที่ยวก็เลยถามว่าอ้าวแถวเขาพระตำหนักหาดจอมเทียนเนี่ยเห็นรัสเซียเดินเต็มเลยก็ต้องขอบอกว่าที่เห็นรัสเซียเดินเต็มเนี่ยไม่ใช่นักท่องเที่ยวคนรัสเซียกลุ่มนี้คือคนกลุ่มที่ซื้อบ้านคอนโดอยู่ที่ไทยช่วงหน้าหนาวมาอยู่ยาวๆ 5-6 เดือนแต่นักท่องเที่ยวจริงๆยังไม่มา ช่วงที่นักท่องเที่ยวรัสเซียเข้ามาและตัวเลขบูมมากๆเกิดจากมีเครื่องบินเช่าเหมาลำ charter flight เข้ามา ช่วงฤดูหนาวเริ่มมีทัวร์ต่างประเทศเดินทางเข้ามาไทยโดยทำโปรแกรมท่องเที่ยว 12-14 วันทำให้ตัวเลขนักท่องเที่ยวก้าวกระโดดโหสงสัยให้พวกทัวร์มาลงแบบนี้แหละ แต่ตอนนี้สอบถามกับทัวร์ก่อนที่จะมีสงครามรัสเซียยูเครน ทัวร์บอกว่ายากเพราะตอนนี้ประเทศอื่นๆเช่นตุรกีมาลดีฟศรีลังกามีการผ่อนคลายการเข้าประเทศมากกว่าไทย ไงครับเจอชิงลูกค้าไปแล้ว คือไม่ใช่แค่ทัวร์นะที่เวลาลูกค้าเดินเข้ามาบอกว่าอยากมาเที่ยวไทยปุ๊บทัวร์เขาก็คงจะพยายามปัดไปที่อื่นเถอะไอของไทยนี่มันยุ่งยากเขาขี้เกียจมาทำนู่นทำนี่ให้หมายถึงว่าถ้าเกิดเขามีทางเลือกนะเขาจะเสนอให้นักท่องเที่ยวไปที่อื่นแทนมันจะได้ง่ายมีคนก็บอกว่าพวกเอเย่นซื้อตั๋วเครื่องบินก็เหมือนกันก็จะมีการแนะนำว่าไปที่อื่นเถอะไทยมีกฎเยอะระวังนะเข้าไปแล้วถ้าตรวจเจอบวกขึ้นมา holiday ของคุณจะสูญเสียไปหมดเลย รัฐบาลพยายามบอกว่าเราเริ่มมีนักท่องเที่ยวมาแต่ในความเป็นจริงคือผู้ประกอบการท่องเที่ยวคิดว่าคนที่ต้องการเข้ามาท่องเที่ยวหรือพักผ่อนจริงๆน่าจะไปที่ภูเก็ตจังหวัดเดียว และไทยกำลังจะหมดฤดูการท่องเที่ยวหน้าหนาวของตลาดระยะไกล ใช่ ฝรั่งเขากำลังจะเข้าสู่หน้าร้อนเขาไม่มาหรอก และพอเดือนเมษายน65รัฐบาลอาจจะลดเงื่อนไขเข้าประเทศคือนักท่องเที่ยวไม่ต้องตรวจ RT-PCR ก่อนเดินทางแต่ต้องตรวจ RT-PCR เมื่อมาถึงไทยความหมายโดยสรุปคือนักท่องเที่ยวต้องกักตัวโรงแรมอีก1วันทำให้ต่างชาติมองว่าการเข้าเมืองไทยยุ่งยากกว่าจะมีการอนุมัติผ่านหลายขั้นตอน เมื่อก่อนตอนที่ประเทศอื่นเขายังปิดอยู่เนี่ยเขาอาจจะยอมบางคนนะแต่ว่าตอนนี้ประเทศอื่นเขาก็เปิดฉะนั้นถ้ามีเงื่อนไขที่ดีกว่าทำไมเขาจะต้องมากักตัวที่เมืองไทย ผมมีโอกาสดูคอลัมน์ในนิตยสารว่ามีประเทศไหนที่ไปได้ง่ายบ้าง ตอนนี้มีอียิปต์ บาห์เรน เลบานอน ฝรั่งเศส ตุรกี นอร์เวย์ ยกเลิกการตรวจ RT-PCR ก่อนเดินทาง และมาถึงก็เที่ยวได้เลย ต่างชาติหลายประเทศที่เป็นคู่ปรับ ก็ผ่อนผันยืดหยุ่นได้ดีกว่า ภาครัฐของไทยบอกว่าเราผ่อนปรนมาตรการต่างๆแล้ว แต่เราช้ากว่าประเทศคู่แข่ง1 step เสมอและยังเข้มงวด จะเริ่มมีเสียงบ่นอย่างนี้มากขึ้นเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ขอนิดนึงที่ท่านผู้นั้นเคลมว่าไปคุยเปิดกระชับความสัมพันธ์กับซาอุดิอาระเบียเนี่ย แต่ในความเป็นจริงแล้ว ยังไม่เปิดรับนักท่องเที่ยวไทย คนที่จะไปซาอุต้องไปแบบนักธุรกิจและต้องมีหนังสือเชิญเท่านั้น จึงต้องมีการเจรจากว่าจะผ่อนปรนก็ใช้เวลา หมายถึงว่าคนซาอุจะมาเราก็คง ตอนจะกลับประเทศตัวเองอาจจะมีปัญหาละมั้ง ดังนั้นกว่าตัวเลขการท่องเที่ยวจะฟื้นตัวกลับไปเป็นเหมือนเดิม ผมมองว่าน่าจะเป็นปี 67 ทำไมจึงช้าขนาดนั้นล่ะ แสดงว่าเขามองว่าทางภาครัฐเนี่ยจะต่อมาตรการไปเรื่อยๆ อีกนานเท่านาน จะยังคงเหลือมาตรการอะไรที่จะสร้างความยุ่งยากให้นักท่องเที่ยวไปอีกนานเท่านาน หรือว่ามองว่าต่อให้เปิดเสรีแล้วก็ตามเนี่ยนักท่องเที่ยวจะยังขยาดไม่กล้ามา ทำไมเขาจึงมองว่าอีกนาน ทั้งที่ถ้าเป็นช่วงก่อนหน้านี้ที่ประเทศอื่นยังไม่เปิดนะครับ เราอาจจะมองว่าเป็นไปได้ เพราะว่าเขาไม่ยอมเปิดกันเลย แต่ตอนนี้ทยอยเปิดกันเยอะมาก เหมือนเป็นตัวเร่งอ่ะให้สื่อสารให้คนทั่วโลกได้รู้ว่าโควิดกำลังจะไปแล้วนะ ออกมาเที่ยวกันได้แล้วอะไรอย่างเงี้ย ประเทศอื่นเขาเหมือนเป็นตัวประชาสัมพันธ์อยู่อ่ะ ฉะนั้นมันไม่ควรจะช้าไง แสดงว่าเขามองว่ายังไงก็คือภาครัฐจะเล่นนโยบายไปเรื่อยๆ หรือว่า ต่อให้เปิดแล้วคนก็ยังไม่มาเพราะขยะแขยง เพราะเราทำชื่อเสียในบางด้านไว้เยอะอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ทุกคนมองแล้วคิดเห็นยังไงกันบ้างก็คอมเมนต์ได้ที่ใต้วิดีโอนะครับ ขอบคุณที่รับฟังนะครับ